วงในเผยมุมสุดอบอุ่นที่นนกุลทำให้แอฟทักษอรในวันที่สูญเสียคุณพ่อ วงในเผยมุมสุดอบอุ่นที่นนกุลชานนท์ยอมทำให้แอฟทักษอรในวันที่สูญเสียคุณพ่อดูเหมือนจะเป็นคำตอบหลายอย่าง วงในเผยมุมสุดอบอุ่นที่นนกุลทำให้แอฟทักษอรในวันที่สูญเสียคุณพ่อ เหมือนเมฆฝนที่ดำมืดเพิ่งผ่านพ้นกลางใจของแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่ได้สูญเสียคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ ไปด้วยโรคมะเร็ง เมื่อเวลาประมาณ 23 นาฬิกาของเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมา ในงานนี้มีเพื่อนๆในวงการบันเทิงต่างเข้ามาร่วมแสดงความไว้อาลัยต่อการสูญเสียในครั้งนี้ของแอฟทักษอรอย่างคับคั่ง รวมไปถึงสงกรานต์เตชะณรงค์และพิธาลิ้มเจริญรัตน์ด้วย แต่ที่หลายคนจับตาอย่างหนักก็คือนนกุลชานนท์ สันติธรกุล และยิ่งอบอุ่นแทนแอฟทักษอรเข้าไปใหญ่เมื่อได้รู้ว่านนกุลยกเลิกคิวไปต่างประเทศเพื่อที่จะได้อยู่ในงานศพคุณพ่อของแอฟทักษอร ซึ่งเป็กกี้ศรีธัญญาเผยในรายการทัวร์มาลง ถึงมุมที่หลายคนไม่รู้กับความน่ารักแสนดีอบอุ่นของนนกุลที่ทำเพื่อแอฟ โดยทราบมาจากวงในว่า ข่าววงในล่าสุดไปสืบรู้มาว่า จริงๆนนกุลในช่วงวันที่จัดงานศพพ่อคุณแอฟ นนกุลคิวต้องอยู่ที่ญี่ปุ่นกับครอบครัว แล้วเขาก็เลยไม่ไปทริปญี่ปุ่นกับครอบครัวเพื่อจะอยู่ support แอฟทักษอร น่ารักจังเลย น่ารักมาก นนกุลดูแสนดี ดูเหมือนจะเป็นคำตอบหลายๆอย่าง ถ้าเขาคบหากันจริงๆ อายุไม่ใช่ตัวเลข ยิ่งยุคนี้ด้วยนะ ขณะเดียวกันพจน์อานนท์พิธีกรรายการอีกคนเสริมขึ้นด้วยว่า ก็แอฟเคยออกมาพูดไงที่ให้สัมภาษณ์ในติ๊กต็อกว่า อายุ 42 มีลูกคนนึง เคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว แต่คนที่เข้ามาจีบ เขายอมรับได้ในตรงนี้แอฟโอเค เขาเห็นคุณค่าในตัวเรา